พยายาม <coughs> พยายามจะถ่ายให้ เพื่อนๆได้เห็นชัดที่สุด พื้นด้านหลังในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย นี่พอจะได้เนี่ยก่อนจ่ายตังเนี่ยแข็งแกร่งหนึกนุ่มเนี่ยเอกลักษณ์เพื่อนๆเนี่ยเป็นทีเด็ดเลยเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลุมดำเนี่ยหลุมดำหลุมลึกนะหลุมนี้ลึกรังปลวกที่ผมเรียกรังปลวกเนี่ย หลุมดำลึกๆเก่าๆนี่เกิดจากสมัยโบราณเนี่ย เนี่ย เนื้อมวลสารมงคลย่อยสลายแล้วก็หลุดหายไปแล้วเหลือแต่รังปลวกเก่าๆ เนี่ย พระธรรมเทียมไม่ต้องพูดถึงไม่มีพระเกจิไม่เกิดเนี่ย เด็ดขาดที่สุดถ่ายช้าๆเพื่อนๆเนี่ยเอาไว้เหมือนดูองค์จริงอะ เพื่อนหลายคนบอกว่าอยากจะดูองค์จริง เนี่ยพยายามถ่ายให้เห็นองค์จริงเนี่ย เนี่ย เอกลักษณ์ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเนื้อหลุดหายไปเนี่ย ยุบแน่นเนี่ยยุบแน่นหนึกหายไปหลุดแน่น แอนตัวแอนว้าวเนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังขอบ เนี่ยขอบสมัยโบราณ ตัดขอบสมัยโบราณเนี่ย ตัดเนี่ยริ้วระแหง เนี่ยเหมือนผืนนาหน้าแล้งที่ผมบอก เนี่ยเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังมีที่เดียวเท่านั้นเอง ที่อื่น อย่างอื่นไม่มีวัดอื่นไม่มีเนี่ย ผมให้ดูเนี่ยเอาไว้ดูกันนานๆเอาไว้ดูกันชัดๆในพระสมเด็จวัดระฆังอ่ะ พระธรรมเทียมพระเกจิจะไม่เกิดอย่างเด็ดขาดเนี่ย ผมย้ำบริเวณด้านหลังเนี่ย เนี่ย หลุมดำเล็กๆนี่นี่หลุมดำเล็กๆเป็นรังปลวกเก่าๆเนี่ยเนี่ย เนี่ยรังปลวกเก่าๆเนี่ยรังปลวกเก่าๆเล็กๆเนี่ย เนี่ยมีเฉพาะวัดระฆังเท่านั้นเองวัดอื่นไม่มีไม่เกิดอย่างเด็ดขาด มีเฉพาะวัดระฆังที่เดียวเนี่ย เนี่ยใบจ่ายตังเลยตัวนี้เป็นจริงจ่ายตังเลยถ้าไม่มีนะ สองบาทก็อย่าจ่ายนะครับถ้าไม่มีเสียดายตังค์ เนี่ย ก่อนจ่ายตังค์ถ้าจ่ายตังค์ไปแล้วยี่สิบล้าน ถ้าไม่มีริ้วร่องรอยเนี่ย เนี่ย ขอบยุคโบราณเนี่ยขอบยุบแน่น คราบใครเก่าๆฝังแน่นคงทน เนี่ยในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีที่เดียวเนี่ยผ่านการสัมผัสลูบคลำ มาร้อยกว่าปีแล้ว เนี่ยเป็นการปาด เนี่ยเป็นการปาด เนี่ยท่านดูด้านข้างเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยดูด้านข้างเลยเวลาตัดเวลาปาด เนี่ยเกิด เนี่ยริ้วระแหง ริ้วระแหงเหมือนพื้นนาหน้าแล้งเนี่ยเนี่ย รอยปูตายนอนด้นรังปลวก เนี่ย เป็นสิ่งสำคัญในพระสมเด็จวัดระฆังเป็นใบการเป็นใบประกันเป็นใบการันตีที่เด็ดขาดที่สุดอะ ที่ควันธงเป็นข้อข้อสุดท้ายที่ควันธงเลยจ่ายตังเลย นับเงินจ่ายได้เลยอะเนี่ย ให้เพื่อนๆดูเหมือนดูองค์จริงเลยเพื่อนๆเนี่ยเหมือนได้เอากรอบมาดูองค์จริงเลย เนี่ยผมพยายามถ่ายให้เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยส่วนนี้เนี่ยส่วนนี้เป็นการเนื้อเนี่ยเนื้อขอบเนี่ยเนื้อหลุดล่อนหลุดหายไปร้อยกว่าปีแล้ว ข้างในก็จะเป็นหลุมโพรงแน่น ไม่เป็นโพรงโหวงโหวง แต่แน่นที่สุดเนี่ยคราบไคลเก่าๆฝังแน่นคงทน เนี่ย อันนี้ก็เป็นทีเด็ดเนี่ยก้อนขาวบนบนคน ก้อนพุทธคุณเนี่ยเหลืองเหลืองนวลนวลกลมกลมดีดีองค์นี้มีอยู่เม็ดหนึ่งเนี่ยมีเม็ดเดียวเนี่ย เม็ดนี้เม็ดสำคัญเนี่ย เม็ดนี้จ่ายไปเลยครับจ่ายตังค์เลยเนี่ยเม็ดนี้จ่ายตังค์เลย มีที่พระสมเด็จวัดระฆังเท่านั้นเองวัดอื่นไม่มีนี่เป็นทีเด็ด ท่านอาจารย์บอกตรงนี้ต้องลงกล้องแล้วก็ส่องกันแบบมันเลยเนี่ยส่องกันนานๆ เม็ดเหลืองๆกลมๆนวลๆรีๆมีชีวิตชีวาเก่าๆนวลๆ เนี่ยดูว่าเป็นของแท้เนี่ย เนี่ยหนึกแน่นเนื้อหนึกแน่นยุบแน่น เนี่ยคราบไคลเก่าๆฝังแน่นคงทนในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเนี่ยขอบ วันนี้มาเน้นขอบ เน้นจ่ายตังเนี่ย คราบไคลฝังแน่นคงทนในขอบข้าง การตัดสมัยโบราณเนี่ยดูดิ เนี่ย เนื้อมงคลจะมีมีไม่เยอะไม่เลอะเทอะเนี่ยอยู่ตามขอบข้างเอากล้องส่องก็จะมองเห็นเนี่ย เนี่ย เม็ด เหลืองๆกลมๆดีเทาๆ เนี่ย เนี่ย เนี่ยเอกลักษณ์เนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นจุดจ่ายตังค์ที่สุดเลยเนี่ยจ่ายตังค์ถ้าเห็นอย่างนี้ในพระสมเด็จพระระฆังละ ถ้าไม่มีท่านอย่าจ่ายนะครับสองบาทก็อย่าจ่ายนะ เนี่ย เดี๋ยวเกิดเฉพาะพระสมเด็จพระระฆังเท่านั้นเอง วัดอื่นจะไม่เกิดอย่างเด็ดขาด นี่ผมพูดเสียงดังๆนะ แทนอาจารย์ท่านอาจารย์ศึกษามาแล้วร้อยครูร้อยตำราเนี่ยศึกษามาแล้ว วันนี้มาพูดเสียงดังๆเลยเนี่ยเนี่ยให้เพื่อนๆได้ฟังให้ลูกหลานรุ่นหลังๆได้ฟัง วัดระฆังอ่ะ มันยังไม่เยอะยังน้อยหายากมีน้อย มีไม่มาก เขาเก็บกันหมดแล้วเขาไม่ให้ดู เนี่ยหาดูยาก เนี่ยเห็นสองรูเนี่ย เนี่ยหลุมรังปลวกเก่าๆ อันนี้น้ำมันตั้งอิ้วที่ดีตัวออกมาเนี่ยแข็ง ติดแน่นอยู่เนี่ย เมื่อก่อนผมคิดว่าเป็นหนังยางนะหนังยางเนี่ยเป็นน้ำมันน้ำมันตั้งอิ้วเนี่ยรีดตัวออกมาเนี่ยในบนพื้นผิวเนี่ย รีดมา เนี่ยรังปลวกเก่าๆเป็นหลุมเล็กๆหลุมดำเนี่ยหลุมดำลึกๆส่องออกมาเก่าๆเนี่ยเนี่ยเป็นทีเด็ด ในพระสมเด็จวัดระฆัง เดี๋ยววันนี้มาย้ำด้านหลังเลยให้เพื่อนๆ เพื่อนๆอยากจะมาดู อยากจะมาดูพระ ที่บ้านเนี่ย เนี่ย เอาให้เหมือนดูที่บ้านเลยเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยทีเด็ดทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยทีเด็ด เนี่ย เนี่ยทีเด็ดเนี่ยหลุมดำรังปลวกเก่าๆเนี่ยเกิดที่วัดระฆังวัดเดียวเลยผมฟันธง วัดอื่นไม่เกิดไม่มีอย่างเด็ดขาด เนี่ย ขอเพื่อนๆดูดีๆเนี่ยขอบข้างเนี่ย ขอบข้างเนี่ยเป็นลาย ลายเนี่ยเนี่ยเนี่ย บางคนบอกลายนกประหลอด เนี่ย ไม่ใช่สะท้อนแสงแวววาวเป็นไอ้นั้นไม่ใช่นะไม่ใช่วัดระฆังนะ โยนทิ้งเลยเนื้อต้อง ต้องหนึกนุ่มนะเป็นเนื้อสังขยาด้วยต้องหนึกนุ่มด้วยนะเนี่ยเนี่ยเนื้อเนี่ยต้องหนึกนุ่มด้วยนะเป็นเนื้อสังขยาหนึกนุ่มนวลฉ่ำดูปุ๊บจะรู้เลยว่าเป็นเป็นเนื้อโบราณอ่ะ เป็นเนื้อยุคโบราณแล้วก็เอกลักษณ์เนี่ยเอกลักษณ์เป็นของโบราณเนี่ยเนี่ย พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเป็นของโบราณเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เนี่ย ย้ำเลยเนี่ยพันคลิปหมื่นคลิปเนี่ยผมจะย้ำอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ย ขอเพื่อนๆไปดูที่อื่นด้วยเนี่ย ขอเพื่อนๆไปดูที่อื่นด้วย เนี่ยแล้วก็มาดูของผมเนี่ยวัดระฆังเนี่ย เนี่ยให้เพื่อนๆดูเนี่ยการตัดขอบ การปาดซะมากกว่าสมัยก่อนเป็นการปาด ปาดขอบสมัยโบราณเนี่ย เนี่ย ให้เพื่อนๆดูเนี่ยก่อนจ่ายตังเนี่ยก่อนจ่ายตัง เนี่ย วัดระฆังเนี่ย ท่านดูเนื้อดิ เนี่ย ฝั่งนี้จะหนา ฝั่งนี้ก็จะบางนิดหนึ่งเลยไหมไม่เท่ากันเนี่ย เนี่ยเพราะการกด เนี่ยการกดพิมพ์กดเนื้อเป็นธรรมชาติเนี่ย แล้วก็องค์พระต้องคมชัดลึกเนี่ยทำมือทำมือทีละองค์อ่ะ ต้องคมชัดลึกพระสมเด็จสมเด็จโตท่าน พิถีพิถันอยู่แล้ว ต้องให้ออกมาต้องต้องสวยงามอ่ะ ต้องถูกพิมพ์แล้วก็ต้องสวยงามถ้าไม่สวยงามไม่ใช่วัดระฆังอ่ะ ฟันธงเลยไม่ใช่วัดระฆัง เนี่ยต้องสวยงาม เนี่ย พระสมเด็จพระระฆัง ไม่ได้เลอะเลอะเทอะเทอะ เนี่ย สวยงามเก่าๆคราบใคร ขวางแน่นเนี่ยขวางแน่น ขวางแน่นอยู่ตามองค์พระเนี่ย เนี่ยผิวผ้าขาวนวลตองเนี่ยจะมองดู อยู่บนพื้นผิวลึกๆอ่ะผิวผ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวงหนึกหนึกนวลนวลมีที่เดียวในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยให้ท่านดูนะให้ท่านให้เพื่อนดูเนี่ย อันนี้เหมือนดูองค์จริงเลยเพื่อน เนี่ยเหมือนเพื่อนส่องกล้องเลยท่านดูเถอะ เนี่ย เหมือนให้เพื่อนส่องกล้องเลย ส่องลงกล้องดูเลยเนี่ย เนี่ยขอบข้างคราบใคร เนี่ยขอบข้างคราบใครเก่าๆฝังแน่นคงทน พิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ยต้องถูกพิมพ์เข่าซ้าย นูนเด่น วัดระฆังต้องมีกรอบกระจกเนี่ยกรอบกระจกบังคับตัดต้องมีพิมพ์ใหญ่พระประธาน เนี่ย ทุกอย่างที่ผมบอกว่าต้องประสานสัมพันธ์กันนะ แล้วหลอมรวมกันจึงจะมาเป็นพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆต้องเต็มร้อยล่ะ ไม่ใช่บอกว่า ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ไม่ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ต้องร้อยเต็มพอดีร้อยหนึ่งร้อยห้าก็ไม่เอา ต้องเต็มร้อยวัดระฆังจึงจ่ายตังค์อ่ะถ้าไม่เต็มร้อยอย่าจ่ายตังค์ เสียสตางค์ฟรีๆแน่นอน นี่ท่านดูฐานเนี่ย ดูฐานล่างเนี่ย ฐานล่างหนาทึบเนี่ย นี่ลีลาเนี่ยเห็นเห็นแล้วขนลุกอ่ะ เนี่ยเนื้อละลายเนี่ยเขาเรียกเนื้อโบราณเนี่ย เนี่ยเนื้อเนื้อที่ตัดปลายแล้วก็เนี่ยแท่งใหญ่หนาทึบเป็นลีลาโค้งของปูนปั้นอ่ะ นี่มีมุมแหลมที่เซียนชอบมีเอกลักษณ์คือเกิดเกิดเป็นมุมแหลมอันนี้ไม่ได้เป็นเอกลักษณ์อะไรนะแต่เป็นเป็นทีเด็ดไม่มีในพระธรรมเทียมไง ในพระเกจิก็ไม่มีเนี่ยเป็นสิ่งแปลกๆในพระสมเด็จพระระฆังคือเป็นพระยุคโบราณอ่ะเนี่ยเนี่ยมีมุมแหลมอยู่นิดนึงเนี่ย อันนี้เป็นทำให้ดูทำให้ดูแบบ ทำให้ดูง่ายดูแบบควันธงอ่ะ เนี่ยดูดินี่ อันนี้เนี่ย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  เนี่ย ฐานหมอนเนี่ยปลายเชิดงอนขึ้นข้างบนเนี่ยปลายจะเชิดงอนนิดนึง ฐานสองแสดงลักษณะคมฝานตรงกลางเป็นคมฝานนะครับ ปลายมุมเป็นเป็นมุมสิงเนี่ยเนี่ยตรงนี้มันจะแหลม มันจะแหลมลงเนี่ยทั้งสองข้างเนี่ย ตรงกลางเป็นคมฝานนะครับเคยได้ยินนะคมฝานแสดงลักษณะคมฝาน ปลายฐานมุมสิงเนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เนี่ยที่เห็นเป็นสันนูน และตรงนี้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 เป็นทีเด็ดเนี่ยที่ผมผมชอบพูดตรงนี้ ที่เป็นเส้นชายจีวรเนี่ยเขาจะพาดผ่านเวลาเขาแกะพิมพ์เนี่ยไม่ใช่แกะมาเป็นหนาเป็นแง่ง ของเทียมโยนทิ้งเลย เป็นลักษณะการตื้นอ่ะการนูนการแบบเป็นการค่อยๆตื้นขึ้นมาตื้นขึ้นมามาหาเข่าอ่ะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยเป็นลักษณะตื้นขึ้นมาเหมือนกับเป็นชายจีวรเป็นลักษณะพุทธศิลป์เป็นชายจีวรบางๆพาดผ่านขึ้นมาแต่ฝั่งฝานี่ลึกเลยลึกลึกเลยเนี่ยเข่าฝานี่ลึกแล้วตรงนี้มาค่อยๆตื้นเนี่ย ค่อยๆตื้นมาเป็นเส้นชายจีวรพาดมาเข่าซ้ายทำให้เข่าซ้ายนูนเด่น ผม เนี่ยตรงนี้เป็นเป็นทีเด็ดของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนี่ย เนี่ยผมจะพูดแบบร้อยครั้งล้านครั้งเนี่ยเนี่ยตรงนี้เป็นทีเด็ด ทีเด็ดที่ไปเห็นเขาพูดตรงนี้เป็นเหลี่ยมสันนูนขึ้นมาไม่ใช่วัดระฆังนะครับ เนี่ย วัดระฆังเนี่ยเป็นทีเด็ดเขา เนี่ยค่อยๆค่อยๆเนี่ยเนี่ยจากจากลึกเนี่ยลึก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 แล้วก็ค่อย slope ขึ้นเนี่ย slope ขึ้นเนี่ย เนี่ยมันทำไม่ได้ของเทียมอ่ะ ของเทียมไม่สามารถที่จะไปแกะได้แกะพิมพ์ ของปลอมของของอาจารย์ยุคหลังก็จะไม่มีของเทียมแกะไม่ได้ ช่วยบอกผมช่วยบอกต่อๆกันให้ทีนะฮะ ที่เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเป็นสันขึ้นมานูนๆอ่ะ ไม่ใช่ของจริงนะครับของจริงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เนี่ย ขนลุกเลยครับตรงนี้ ค่อยๆขึ้นมาบางๆเบาๆเนี่ยเนี่ยตรงนี้จะเป็นข้อมือเนี่ยเนี่ยแสดงข้อมือเนี่ย ถ้าใครศึกษาของอาจารย์เตรียมบาวายเนี่ยจะเป็นข้อมือแสดงขึ้นมาเนี่ยเนี่ยมาแดงขึ้นมามาหาเข่าซ้ายเนี่ยทำให้เข่าซ้ายใหญ่หนาทึบ เนี่ยช่วยบอกต่อๆให้ดีเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยถ้าดูของผมเป็น เอฟ ซี ผมแล้วนะช่วยบอกตรงจุดนี้ให้ทีเนี่ยจุดนี้เป็นจุดเด็ดขาด เราไม่ใช่คนดังคนก็ยังฟังไม่เยอะเนี่ยจุดเด็ดขาดผมบอกเลยตรงนี้จุดเด็ดขาดเนี่ย จากลึกแล้วก็ค่อยลื่น slope ขึ้นเนี่ย slope ขึ้นเป็นทีเด็ดคือการแกะคือการแกะพิมพ์ ให้เป็นเส้นชายจีวรอ่ะ นี่แหละครับหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ตรงนี้คือหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เต็มเลยเส้นชายจีวรบางๆพาดผ่านชายจีวร บางๆพาดผ่าน มายังเขาเนี่ย เนี่ยพระพักผลมะตูมเนี่ย ผมไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยเนี่ยทุกอย่างพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เนี่ย พูดเสียงดังๆให้ลูกหลานฟังได้เลยเนี่ยพระสมเด็จวัดระฆัง จะมาทำให้ได้หมื่นคลิปขอโชคดี